สวัสดีค่ะพี่บรรชัยอ้าว
สวัสดีครับ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อวันชัยนอกเชียงรำนะครับเป็นพนักงานประจำบริษัทนะครับ
ค่ะแล้วพี่เห็นรถเราจากช่องทางไหนคะพี่
ก็ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็รู้จักทางร้านที่อยู่ชลบุรีเนี่ยแหละครับ
อ๋อค่ะแล้วบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ดีอะครับสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยครับเอกสารครบคือออกรถได้เลยครับ
แล้วรถของเราเป็นยังไงบ้างพี่ถูกใจไหมคะวันนี้
ถูกใจครับผม
ค่ะแล้วก็ฝากพูดถึงแนะนำมาค่ะคนที่อยากจะมาซื้อรถกับเราอะค่ะแนะนำให้หน่อย
ฝากคนที่อยากได้รถนะครับรถที่นี่คุณภาพดีครับแล้วก็บริการดีถ้าเอกสารครบมีทุกอย่างครบก็คือออกรถได้เลยครับ
ค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดครับ